ค่ะเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูกแบบเรียนเลขคณิต ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะลูกหน้าที่สามสิบสี่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์การลบเด็กๆฟังคำสั่งนะลูกนะ ขีดกากบาททับภาพ เท่าจำนวนที่ต้องหักออกดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เก้าลบสอง จำนวนที่หักออกคือเท่าไหร่คะลูกสองเห็นไหมคะเขากากบาทอยู่สองลูกแบบนี้นะ เก้าลบสองเท่ากับเจ็ดเห็นไหมคะ อ่ะต่อมาเรามาดู มะม่วงนะคะมีเท่าไหร่ลูกสิบเอ็ดลบสี่ สรุปว่าหักออกเท่าไหร่คะลูกสี่ไอเด็ก กากบาททิ้งเลยนะสี่ลูกนะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะคะเหลือเท่าไหร่เด็กลองนับดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะลูกเจ็ดนี่เห็นไหมเท่ากันเลยสิบเอ็ดลบสี่เท่ากับเจ็ด ต่อมา สิบสามลบห้าต้องขีดออกเท่าไหร่ลูกห้ากากบาททิ้งห้าลูกเลยนะอ่ะกาเลยลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่นะเด็กลองนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเท่าไหร่ลูกแปดสิบสามลบห้าเท่ากับแปดเห็นไหมคะ ต่อมามาดูมะละกอ สิบลบสองกากบาทออกเท่าไหร่คะลูกสองนะคะอ่ะกากบาทเลย หนึ่ง สอง เหลือเท่าไหร่นะลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่แปด สิบลบสองเท่ากับแปดนี่แบบนี้นะคะต่อมามาดูแอปเปิ้ล สิบสี่ลบเก้าโอ้โหต้องขีดออก เก้าผลเด็กกากบาททิ้งเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โหเหลือเท่าไหร่นะเด็กลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเห็นไหมคะสิบสี่ลบเก้าเท่ากับห้า ต่อมา กล้วยนะคะ สิบสองลบเจ็ดอ่าเดี๋ยวเรามาขีดนับก่อนนะ ขีดทิ้งเลยลูกกากบาททิ้งเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เท่ากับห้า สิบสองลบเจ็ดเท่ากับห้า เห็นไหมคะ ต่อมาดูสตรอเบอรี่ สิบแปดลบเก้า กากบาททิ้ง เก้า ลูกนะลูกนะ ขีดเลยลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือเท่าไหร่นะ ลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมคะ เก้า เหมือนกันเลย สิบแปด ลบเก้า เท่ากับเก้า แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ